ผักกะหล่ำ
งามร้อนแจกฟรีจ้า
โอ้ยเป็นสวนการเกษตร อ้าวนี่ เพาะเห็ด
ไปเยี่ยมชมกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กันได้นะครับ
อ้าวผักไผ่หอมด้วน โอ้ยมีผักกาดมีกะหล่ำ
นมโคแท้ๆและน้ำงานาพีชจ้า
โอ้โห โอ้หลายอย่างมากเลย
นมอร่อยอร่อย
อันนี้อะอย่างลิ้นจี่กอลิ้นจี่
เนื้อหวานหวาน ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะจ๊ะ
ว้าว อ้าว โอ้ยขอเอาอันก่อน อันนี้อันอย่าง
ตอนนี้งามร้อนใกล้จะหมดแล้วนะครับ แจกฟรีจ้าแจกฟรี
นี่นะ งามขนาด งามขนาดเลย
ดูเลยจัดรีบเลยเมล็ดงามร้อนนะครับ
อันนี้ไก่แจ้เอ้า จะเต็มอย่าง โอ้มีมะเขือเทศ อ้าวมีนาข้าวด้วย มีนาข้าวด้วยปุ๋ยหมัก อ้าวนี่มีข้าว สวยมากเลย เอออยู่ร้านอยู่ตรงข้ามแต่เพิ่งมาอุ้ยมีผักไฟผักไฟหอมด้วน งามขนาดเลย ผักปลอดสาร อ้าวประตูมัน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับผมตอนนี้แจกเมล็ดงามร้อนฟรีนะฮะ
เก็บคลิป